สวัสดีค่ะ MoMeldy Channel นะคะ วันนี้นะคะแตงโมอยู่ที่ Top Supermarket นะคะ จะมาดูสถานการณ์ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยได้ข่าวว่าทุกคนเนี่ยกักตุนนะคะ กักตุนของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ นานาทั้งหลายแหล่นะคะ ทั้งของกินของใช้แล้วก็ทุกอย่างเห็นในโซเชียลนะคะ มีแต่คนแชร์บอกว่า เอ้ย ของหมดแล้วของหมด shelf แล้ววันนี้เลยอยากจะมาเช็คค่ะ ที่ Top Supermarket นะคะ ตอนนี้แตงโมอยู่ที่สาขาเมกะบางนานะคะ ก็เลยจะมาดูว่าเออเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูด้วยค่ะว่าสถานการณ์ณตอนนี้เป็นยังไง วันนี้นะคะวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ ช่วงเวลาตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงห้าสิบห้านาทีโอเคค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ พอเดินเข้ามาโซนแรกนะคะ เราจะเจอโซนของผักผลไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลไม้กันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังไม่หมด ถ้าเป็นของสดอะมันน่าจะแบบผลิตทุกวันแล้วมันไม่น่าจะขาดอะนะคะ เดี๋ยวไปดูผักกันบ้างนะคะ นี่ก็เป็นผักต่างๆนะคะ แต่ว่าเห็นว่าบางอันมันก็หมดแล้วอย่างบรอกโคลี อันนี้นะคะ บรอกโคลีตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือแบบแค่สามหัวเองนะคะ เท่านี้เป็น shelf ผักต่างๆนะคะ ก็ยังไม่ขาดแคลนก็ยังโอเคนะ และเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้มันจะเป็นโซนแบบว่า พวกลูกชิ้น แล้วก็พวกบะหมี่ต่างๆแช่แข็งจากญี่ปุ่นนะคะ กิมจงกิมจิก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าของมันก็จะน้อยลง มาดูของสดกันบ้าง โอ้ ยี่ห้อ เอส พี แอล นะคะหมดไปเยอะเลยค่ะเหลือเท่านี้นะคะ อันนี้ Import ส่วนแซลมอนก็ยังอยู่ อยู่ดีมีสุขดีนะคะอันนี้พวกของสดอาหารทะเลต่างๆมาดูโซนไข่ไก่กันบ้างนะคะ แชรบเป็นไงล่ะ หมดนะคะ ไข่ไก่หมดเลยค่ะไม่มีเหลือแม้แต่แพ็ค มีค่ะ มีอยู่สองแพ็คนะคะ เราเดินทุกล็อกเลยละกันเนาะ อันนี้เป็นเส้นต่างๆนะคะจะเห็นว่า บางชั้นมันก็โล่งไปแล้วก็คือหมดนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะคือจุดสำคัญเลยค่ะก็เป็นโซนมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะหลายๆยี่ห้อหมดไปแล้วนะคะตะกี้แตงโมมาเอามาม่าไปหลายห่อเหมือนกันนะคะ คือแบบแพ็คอะมันไม่ค่อยมีขายแล้วไงเราก็ต้องซื้อเป็นแบบห่อๆไปนะคะ นี่นะคะเจ้าหน้าที่กำลังจัดอยู่ ซึ่งของอะก็หมดไปเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้เป็น เชลฟ์ของซุปต่างๆนะคะ ทุกอย่างก็ยังอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็ยังแบบ ก็ยังพอมีบ้าง อันนี้ก็จะเป็นโจ๊ก โจ๊กก็ร่อยหรอแล้วนะคะ พวกโจ๊กซองเนี่ย ตอนนี้เห็นมีแค่ไม่กี่ซอง ไม่กี่แพ็คอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ ชงชงอะค่ะ ชากาแฟอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้ ทุกอย่างก็ยังดูดีนะคะ ก็ยังไม่หมด เรามาดูซีเรียลนะคะ อาหารเช้ากันดีกว่า ก็ยังมีอยู่นะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ทุกอย่างก็ยังแน่น เรามาดูจุดนี้ดีกว่าค่ะ เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันที่คนเนี่ยแทบจะเหมาไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบอาหารแบบสำเร็จรูปต่างๆ ที่แบบเวฟและทานได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกปลากระป๋องต่างๆหมดเลยค่ะ หมดเกลี้ยงนะคะ ก็จะเหลือแค่บางยี่ห้อและบางรสชาติเท่านั้น ทูน่าก็เหลือเท่านี้นะคะ สำหรับที่นี่ มาเดินล็อกนี้กันนะคะ จะเป็นน้ำดื่ม นี่ก็
คุณคะ
ค่อนข้างที่จะขาดเหมือนกันนะ
หมูแผ่น
แต่ก็จะมีแค่บางยี่ห้อ อาจจะเป็นยี่ห้อที่เราไม่ทานอะไรอย่างนี้
หมูแผ่นต้องเจ้าสัวนะคะ
ถ้าเป็นยี่ห้อที่แบบดังๆ ที่แบบเรารู้จักเนี่ย มันก็หมดไปแล้วนะคะ มันก็จะเหลือขวดเล็ก ขวดเล็กยี่ห้อนี้
ฝุ่นฝุ่น
ก็ยังเหลือบ้าง
แค่
เนี่ยค่ะ ขวดเล็ก
จากคาริสมา
แล้วก็จะมีน้ำแร่ น้ำแร่ก็ยังเหลือ แต่เหลือไม่ถึงแพ็คนะคะ
สะอาดปลอดภัยยี่สิบแผ่น
เราไปดูนมของ
สามสิบแปด
น้องๆ หนูๆ เด็กๆ ลูกๆ ของเราบ้างดีกว่า
ซื้อ
ก็ยังมีนะ
แปดสิบเก้าบาท
นะคะ ยี่ห้อยอดฮิตก็ยังมีขายอยู่
สามการเรียน
นมผง
ท็อป
ก็ยังมีขายอยู่นะคะ
องค์การยูนิเซฟประเทศไทย ขอเชิญทุกท่าน ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนโครงการ
ส่วนที่ขาดไปเลย อันนี้น่าตกใจมากก็คือกระดาษชำระ
สร้างความเท่าเทียม
เหลือแค่ยี่ห้อนี้นะคะ
คนได้มีโอกาสในการอ่าน
นอกนั้นทั้งหมด
ผ่านสองช่องทางบริจาคได้แก่
หมด
บริจาคที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ผ่านเซนเพย์หรือ
เลยทั้งเชลฟ์นะคะ กระดาษเช็ดหน้ากระดาษชำระหมดเลย
ร่วมบริจาค
ไปดูแพมเพิร์สเด็กกันค่ะ
ทุกสาขานะคะ
ตะกี้โมดูแพมเพิร์สของเมโลดี้นะคะ ใช้ เอ็กซ์ แอล ยี่ห้อนี้ Merries ไม่มีค่ะ เดี๋ยวคงคิดว่าน่าจะสั่งออนไลน์เอาเนาะ น้ำยาซักผ้านะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ยังมีอยู่นะ นี่ นี่เป็นพวกแบบล้างจาน อยากไปดูข้าวสารกันดีกว่าค่ะ ข้าวสารอาหารแห้ง ว่ายังเหลือยี่ห้ออะไรบ้าง นี่ค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ มีเจ้าหน้าที่นะคะ มาแจ้งนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายได้ โอเค งั้นเราก็ควรที่จะหมดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์นะคะที่แตงโมให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาเมกะบางนาเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงข้าวของเป็นยังไงหมด shelf จริงหรือเปล่า ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะตอนนี้ก็ถึงลานจอดรถแล้วนะคะกำลังจะขนของเนี่ยขึ้นรถของเยอะมากค่ะสองกระสอบใหญ่ๆนะคะ นี่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม MoMeldy Channel ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ